6 120แล้วกัน
อันนี้ของใครคะ 120
นะ นี่ไป 120นะเดี๋ยวถึงจะได้
เอาด้วย ข้าวถ้วยหนึ่ง
ข้าวถ้วยหนึ่ง
ไม่น้ำจิ้มนี้ไม่เสร็จ อันนี้เท่าไหร่คะ
เหลือกี่ใบคะ
23นะคะให้มา 300
ลูกเขย 2 ใบพอไหมพี่ พอนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของออสเป็นเท่าไหร่พี่ติ๋ม
ค่ะ
มีอะไรมั่งคะมีสองอย่างนี้สตอ
อันนี้ 200 ค่ะ ค่ะ
200พอดีค่ะ 200 พอดี
200 พอดี 200ให้เกินพี่ ขอบคุณพี่ ขอบคุณที่เรา
ปลาดุก50 บาทเมื่อวาน
ได้
กุ้งตัวละ70คุณไปต่อแถวข้างล่างนะคะ
ตัวใหญ่มากเลย
มาใหม่ต่อข้างหลังหน่อยนะครับ
พี่แดง
เดี๋ยวเขาเดินไม่ได้เดี๋ยวเขาว่า
ใช่แม่
ได้5 บาท
ตัว
ได้ค่ะ
ได้ตัวมาก
แม่วันนี้ตัวปลาดุกอย่างเดียว
อันนี้
5
ที่บอกไว้เมื่อ
ของใคร
โลเอาปลาดุกอย่างเดียวนะแล้ว
วานน่ะ
อันนี้กุ้ง
ก็ข้าวราด
ของคุณมีกุ้งต่างหาก 2 ตัว
ผัดปลานะ ได้
อันนี้165
เดี๋ยวติ๋มตักให้นะปลาดุก
แม่ไม่เป็นไรแม่ไม่ต้องรีบค่ะ
165กับ 140 300
ขอบคุณมาก
ดังใหญ่แล้วแม่เรา กินมา10 กว่าปี
กุ้งสตอบอกกินมา10 กว่าปีนะ
เขาขายมา100 ปีแล้ว กินมา10 ปีเหรอ
ขอบคุณขอให้แม่แข็งแรงนะคะ
ขอบคุณ
305 บาทนะ
ขอบคุณค่ะคุณลุงช่วยจับยวน
ขอโทษนะ
แกงเนื้อค่ะ
ถุงนี่นะ ไก่สเต็มชุดละ50นะคะ
ค่ะ
พี่หลิงไปก่อนนะพี่หลิงจ๋า
ค่ะขอบคุณอันนี้ไม่ใช่อันนี้นี่
อันนี้50แป๊บนึงนะน้ำจิ้มนะ อันนี้คือไก่นะคะแม่ค้าร้าน
อร่อยค่ะอร่อยพี่ไส้ค่ะ
170ค่ะ
ไข่พะโล้4 ใบแถมเต้าหู้ตาไปอัน
เอามาเอาไปก่อน อันนี้170นะ
อันดา อันดาบอกแม่บอกว่ากะเพราเนื้อให้ผัด ไม่ต้องใส่ไข่เยี่ยวม้านะมาให้ย่านะ กะเพราเนื้อนะ ผัดแต่ไม่ต้องใส่ไข่เยี่ยวม้า
เป็นไก่ค่ะที่นี่เป็นร้านอิสลาม
ไม่ใช่หรอกค่ะสิง ร้านอิสลามสาคูก็อร่อยนะพี่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นเนื้อปลา
อันนี้ของเฮียสองอย่างนะ จ้ะ
อันนี้แล้วก็พะโล้ นะคะค่ะ
จะ40 230 บาท
ปลาดุกกับปูของคุณย่า อันดาบอกกะเพราไม่ต้องใส่ไข่เยี่ยวม้านะของน้าบังประจำเดี๋ยวมา
120
ขอบคุณนะคะรอถึง เนื้อปลากระพงแล่ค่ะ ผัดขึ้นช่ายค่ะ อร่อยดีเหมือนกันนะคะ ลองไปทานดู ค่ะ
แล้วก็เอา
สตอหน่อยนะคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวติ๋มใส่ให้ อร่อยค่ะ เนื้อปลาใช้ได้ เสียดายปลาหางเหลืองออกมาไม่ทัน
แล้วก็เอา พี่เอาข้าวกี่ถ้วย
หอยลายนะคะ เป็นสตอกับหอยลายข้าวสารพี
จะได้ไปตักข้าวให้
เอาข้าวเยอะข้าวน้อยบอกที
ข้าวน้อยบอกเลยนะคะ
บอกทีบอกที
แค่หนึ่งปกติโอเค
หอยลายนะคะย่า
ข้าวน้อย
ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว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 เสร็จแล้ว ค่ะ ข้าว10 บาท 2นะคะ
หอยลาย
แล้วก็ข้าว2 ถุงยกวนขึ้นไปหาข้างบนนิดนะคะ เดี๋ยวจะได้
แล้วนี่แกงอะไรอ่ะ
คิดตังแกงเป็นแกงเนื้อนะคะ
อ๋อเนื้อไม่ทาน
ค่ะ แกงเป็นแกงเนื้อซะต้มข่าค่ะ
แล้วเนี่ย ขาไก่ เอาต้มข่า
ได้ไหมคะ ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ยังไงก็อย่าเพิ่งทิ้งกันนะ อยู่ก่อน
ถุงเท่าไหร่คะ อันนี้ถุงละ50นะคะ คนเยอะแล้วอ่ะ อันนี้ 200
ก็ใช่สิไม่มาเลย
หนูไม่กล้ามาเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้อง
อันนี้200คิว เป็น400
น้ำหอยลายใส่หน่อยไหมเนี่ย
440ค่ะ
มันจะน้อยไปไหม
เอาน้ำหอยได้ป่ะเออสาคูอย่างเดียว
ดูนะเป็นอะไร นะ อร่อยค่ะสาคูอร่อย
ไม่มีปากหม้อเอาปลาขึ้นช่าย 407
ค่ะ ได้ค่ะ ปลาขึ้นช่ายเยติ๋มขอ60นะคะ ค่ะ
พี่ขอน้ำหอย
ค่ะ ได้ได้
ใส่ถุงเอาเป็นหอยลายสอง
ได้เลย ค่ะ
แล้วก็กุ้งตัวหนึ่งขอ
ได้ค่ะ
อ่ะ ไปถึงแบงค์พัน อันนี้พี่เท่าไหร่คะ
70 60
เอาน้อย
70 60
เท่าไหร่แน่
70 บาท
แยกกันจ่ายค่ะไม่ได้จ่ายด้วยกันวันนี้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เลิกกันแล้วเลิกกันแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ อันนี้ของพี่หมดเลยใช่ไหม2 3
ค่ะ
2 3เป็น300
ข้าวปู70ลูกเขย
แกงเนื้อป่ะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ มาละแล้วก็
มีแค่นี้ใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงนี้จะ ต้องช่วงอากาศหน้าร้อนอ่ะเนี่ยจะมีน้อย
มะละกระปู
ไม่มี แต่ตัวเนี้ยมีแน่นอน
อันนี้นะ เอาไป อันนี้นะคะ90 บาทค่ะ
รับแล้วนะ ป้าติ๋มเอานี่ถุงหนึ่งเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมาเอา
อันนี้นะคะ ค่ะ ปลานะคะค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ค่ะ90 บาท
กับข้าวนะคะ
ค่ะตัวปูนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สอง
ค่ะ
หอยลายหนึ่ง
ค่ะ
กุ้งกระเทียมเหลือแค่นี้
ค่ะยังไม่มา ค่ะเดี๋ยว
เอากุ้งกระเทียม
เอาอันนี้ค่ะอันนี้ตัวนึงก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
แต่เดี๋ยวออกใหม่ป่ะ
ค่ะมีค่ะมี
เอาเหรอ
ค่ะ
วัตถุดิบ
เดี๋ยวงั้นเอานี้ก่อนนะคะผัดปูแล้วก็หอยลาย
อันนี้ผัดปู ค่ะ เดี๋ยวนะค่ะ ก็หอยลาย
ค่ะ
กุ้งกระเทียมสตอสอง
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็ยืนรอ
ค่ะเดี๋ยวพอมาแล้วแม่ค้าตักให้แม่ค้าจะเอาถาดไปคืนเขา
สตอสอง
ก่อนนะคะ
แล้วก็
อันนี้อะไรปลาช่อน
ต้มมะระสอง
ค่ะ
แล้วก็ ผงกะหรี่หนึ่ง
เดี๋ยว น้ำแหม่มเดี๋ยวฝากไอ้นี่ไปที
อะไรนะป้าติ๋มอะไรนะ
ฝาก ถาดกุ้งไปให้ที
ขาดกุ้ง
ค่ะ
มีตัวมีข้าวเหนียว
ไข่ลูกเขยหนึ่ง
ค่ะ
ข้าวเหนียว
เนี่ย เดี๋ยวฝากถาดกุ้ง
ร้อน
ไข่ลูกเขย2 ใบ
ของเขา
นะ
ลูกเขยหนึ่ง
ค่ะ2 ใบแล้วก็
เอา
สตอ2นะคะกุ้งกะหรี่1นะคะ
เอาสาม ขายแน่
ไข่ใบละ15ค่ะ
งั้นเอาสาม
ค่ะตกลง
รอ
แล้วบางน้ำปลา ทาน
ไข่ปู
ดี
พี่ขึ้นมาหา
อันนี้
ไข่กี่ใบพี่
ไข่สองใบก็ได้ครับ
2 ใบแถมเต้าหู้ไปอันใหญ่
กะหรี่ผงกะหรี่หนึ่ง ต้มมะระสอง
มีมะระขาดมะระ2ใช่ไหมคะ ค่ะ
กดโทรศัพท์
ราดข้าวเดี๋ยวสั่งแล้วไปนั่งทานข้างในก่อนได้นะคะจะได้รอกุ้ง เดี๋ยวกุ้งออกมาแล้ว
ไข่สองไก่หนึ่ง เต้าหู้แถม
เต้าหู้แถม เต้าหู้แถมนะคะ
ปลาราดพริกผัดปลาหมึกยัดไส้
จ้ะมีปะยะมีปลาหมึกก็มีกำลังทำอยู่เนี่ย ไม่ช้าไม่ช้าปลาก็มีแต่เป็นปลาไอ้นี่ปลา ข้าวที่ราด ได้ไหม ได้นะ
มะระ เดี๋ยวนะหนูไล่ให้มีหมูกะหรี่หนึ่ง
นะคะ
ต้มมะระสอง
ค่ะ
สตอหนึ่ง
ค่ะ
แยกบ้าน
ได้แล้วก็